จากการคาดเดาแล้วนะ พี่เพชรเขาอาจจะมาฆ่าผม นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวเจอศพตรงกลาง
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ สีแดงครับ
เฮ้ยแล้วทำไมผมพูดถึงผมต้องตายทุกทีเลยวะคนดูผมพูดถึงผม
เอ้ยสีดำหรือเปล่า เออ
ตาหน้าจะตายครับ
ตายปั๊บเลยอ่ะพูด เลย ตอนนี้เราเชื่อใครได้บ้างหนา โอ้โหกูว่ามีคนตายอ่ะ โอ้โห กูว่ามีคนตายอ่ะ
ทำไม
ชัดเจนแจ่มแจ้งเต็มตา สีดำครับ
ทำไมพี่
ไอเด็กนรกผู้หญิงอ่ะ เร็วดิเพชร
จะชวนเหรอ ไว้ตาหน้า
เอาดิเอาดิ ตึน ตึนตึนตึน โอ้โหแม่งอยู่กันเป็นกองร้อยเลยเฮียมึงจะอยู่กันทำไมเนี่ยเป็นกองร้อยตรงนี้เนี่ย มันผมจะได้กิน โอ้โหเฮียได้กินคนเยอะอ่ะไอ้เฮียคนเยอะเกินอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่ต้องทำ quest กันแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
ใครครับ
ใครครับ
ไม่รู้ครับเมื่อกี้ผมอยู่ที่ออฟฟิศครับ
เดี๋ยว แป๊บอันนี้เขากดเจอศพหรือว่า report กูทำ quest อยู่เลยเนี่ยกูทำ
กดเจอศพ
quest อยู่เลยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เจอศพพี่นิด เจอศพเจอศพ
เจอศพตรงไหนอะ
ห้องล่างทางซ้ายใช่ป่ะเอ้ย
เมื่อกี้ผมอยู่ออฟฟิศครับ
ห้องล่างทางซ้าย
เดี๋ยวน้องครับให้คุณเจอศพพุทธก่อน อ่ะ
ห้องหน้าทางซ้ายตรงที่พี่ทำเคสอะ
พี่เพชรเหรอ
ผมอยู่กับคุณเนทครับ
พี่อยู่ด้านบนหน้าบนขวา แล้วไฟดับพอดี
อ้าว ตกลงอยู่กับพี่เพชรหรือว่าอยู่กับใครกันแน่เนี่ย
ผมกำลังจะเดินไปกับโควิดครับ
กูเดิน กูเดินคนเดียวกูเดินคนเดียว ล่าสุดกูเดินคนเดียว
เดี๋ยว พี่ไม่เข้าใจน้องอธิบายใหม่ดีว่าศพอยู่ตรงไหนอยู่น้องบอกว่าอะไรนะ
ล่างซ้าย ตรงที่พี่ทำ quest อะ
ด้านล่าง
เดี๋ยวให้น้องเขาพูดก่อน
อ๋อตรงที่พี่ทำ quest ไม่ใช่พี่เพชรใช่ไหมพี่เนทโอเคแล้วน้องเห็นใครแถวนั้นบ้างครับ
สีขาว
ฮะ
ไม่
คือพี่จะบอกอะไรนะพี่ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ากูทำ quest อยู่
ผมเพิ่งทิ้งขยะกับคุณเนทอยู่ผมยืนซ้อนคุณเนทอยู่ครับ
โอ้โหเต็มกราฟไอ้เหี้ยเต็มกราฟ
อ้าวกูรู้ได้ไงวะเดี๋ยว
impostor อีกคนไม่โคตรฆ่าเลยอ่ะ
กูยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลย
ผมได้กินแล้วแหละ ขอหน่อยเถอะอาหาร โอ้โหมึงมาทำเหี้ยอะไรกันตรงนี้เนี่ยกูถามมึงจริงๆเถอะ มึงจะให้กูเล่นยังไงเนี่ย อาหารเรามาแล้ว อาหารเรามาแล้ว งาม <laughs> อุ๊ฟมีคนออกจากเกม เฮ้ยคือมันทำได้ยังไงวะน้อง
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.